สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านวิเชียรเสียงกงนะคะ วันนี้ก็ปิดการขายรถของจรัญมงคลนะคะคันนี้ที่เราลงไว้นะคะ ก็เป็นพระอาจารย์ที่มาจากอำเภอธวัชดินแดงนะคะคันนี้เอาไปต่อนะคะ พระอาจารย์เพื่อนก็จะเอาไปทำรถสุขานะคะคันนี้นี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะส่งมอบรถให้กับพระอาจารย์นะคะ นี่ก็โซเฟอร์กำลังบอกคนขับ
นะครับเกียร์ถอยมาพี่เกียร์หนึ่งอยู่ข้างกันแล้วก็เกียร์เกียร์สองก็ขึ้นไปยังตามตาม
ไล่มันไล่ลงไป
ไล่ขึ้นไปไล่ไล่ไปเลย
ไล่ โอ้ไล่ไปทั้งหมด
ครับไล่ไล่ไล่ไปทั้งหมดเพราะว่าเกียร์ถอยกับเกียร์หนึ่งมันอยู่ข้างกัน
แนะนำวิธีเข้าเกียร์รถนะคะนี่ปลาสั่งคนตัดเหล็ก
ครับดีครับระบบเบรกดีครับสุดยอดเลย
ครับครับ
เติมน้ำหรือเปล่า
ก็กำลังส่งมอบ บอแม่น้องอัดวิดีโออยู่อัดวิดีโออยู่อันนี้ก็เป็นวันดีนะคะพระอาจารย์ได้มารับรถนะคะวันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจเลขฮานอยตอนเย็นก็ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนยังต้อมต้อมต้อมป้ายทะเบียนเลขยังเกาะเลขทะเบียนศูนย์ศูนย์ยังศูนย์ศูนย์แปดหกเด้อหาน้อยมือแรงนี่พี่น้องถ้าผู้ใดอยากโศกมาน้ำกันก็ได้แม่นอยู่เด้อจ้าล่องหยอดไว้ตัวละสิบบาทเก้าบาทจ้านี่นะคะพระอาจารย์เพิ่นก็มาอุดหนุนกับทางร้านของเราเราขอขอบคุณพระอาจารย์มากๆเด้อค่ะขอบุญบารมีพระเพิ่งพาบุญบารมีของพระอาจารย์เด้อค่ะ ปิดไปที่เรียบร้อยนะคะ ทรัพย์มงคลคันนี้ มาจากพะเยา ก็พะเยาสองคันก็ถือว่าปิดไปทั้งสองคันแล้วนะคะ เอาไว้เจอกัน ในคลิปคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านวิเชียรเซียงกงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถเมล์รถบัสหรือว่ารถหกล้อสวยๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ กับทางร้านวิเชียรเซียงกงของเรา สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แน่เด้อ อยากเป็นยูทูบเบอร์ ต้องลงมือเฮ็ด ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ ฝากแน่เด้อ ช่องวิเชียรเสียงกง ลูกค้าท่านใด อยากได้อะไรรถยนต์ แวะเข้ามาดูชม เรายินดีต้อนรับ เรายินดีต้อนรับ
ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย